ครับผม นี่ช่างจ่อยมาเบิ่งยามเบ็ดปลาไหลครับ เห็นเด็กน้อยมันมาตกปลาครับ มันมาหาอยากหากินครับนี่ พุ้นน่ะ ปลาค่อครับ ว้า เป็นไงครับ ได้แต้มอยู่ครับนั่น อื้อหือ หมานครับหมาน เดี๋ยวช่างจ่อยไปเบิ่งเบ็ดปลาไหลช่างจ่อยก่อนครับ ผมช่างจ่อยก็ได้ใส่ปลาไหลไว้ครับ อยู่นี่ หลังนึงครับ ฮูนี่ครับนี่ ฮูหลวมแขนหนึ่งครับนี่ นู่นนะ มันเอาขวดลงไปข้างล่างพุ้นนะครับ เดี๋ยวไปดึงเบิ่งกันครับว่าสิมีแต้มมีตัวบ่พุ้น ฮูหลวมแขนเลยครับพุ้น โอ้ มีอยู่ครับ ตึงๆ ครับ ตึงมือครับ โอ้ มันจะดึงขึ้นบ่ล่ะนี่ พุ้นนะครับ โอ้ สู้ครับ สู้ ใส่ไว้แต่เมื่อวานนี่ครับนี่ โอ้ เอ็น 40 ปอนด์นะครับนี่ โอ้ มันจะเป็นฮากไผ่ดีครับนี่ เป็นต้นไผ่นี่ อันนี้ฮูมันอยู่ตั้งแต่ตอนที่น้ำมันท่วมแล้วครับนี่ โอ้ โอ้ ขาดซ้ำ โอ้ ขาดซ้ำ โอ้ ขาดจ้อยครับนี่ โอ้ เสียดายครับ ขาดจ้อยครับ ไปซ้ำ โอ้ น่าเสียดายครับผม